Sit down มันก็เข้าใจนะ ตรงตัวดีแต่อาจจะไม่เหมาะกับบางสถานการณ์ วันนี้จะพูดถึงวิธีการขอร้อง สี่ วิธีภายใน สาม นาทีก็พอ วิธีที่ หนึ่ง ขอร้องกึ่งออกคำสั่ง วิธีการนี้ตัดประธาน ตัดกรรมทิ้งค่ะ จะเหลือแค่กริยาหรือสิ่งที่เราต้องการให้อีกคนหนึ่งทำ ยกตัวอย่างเช่น close the window close the window พี่คนนั้นอ่ะ ปิดหน้าต่างให้หน่อยดิ น่ะ หน้าต่างปิดเลย ปิด เออ open the door open the door เลยเปิดประตูให้หน่อย น่ะ เปิด เปิดให้หน่อย มันก็ห้วนๆนะเนาะ แบบที่สองเป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกัน แต่เพิ่มความสุภาพขึ้นมาอีกนิดนึง โดยการใส่คำว่า please ไว้ในประโยคด้วย Close the window please close the window please หรือ please close the window please close the window ช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อยสิคะ ปิดหน้าต่างให้หน่อยสิจ้านะนะ Open the door please open the door please หรือ please open the door please open the door ช่วยเปิดประตูให้หน่อยสิ วิธีที่ สาม คราวนี้เราจะเปลี่ยนรูปประโยคจากบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม โดยเราต้องการขออนุญาตให้ตัวเองทำบางสิ่งบางอย่าง ตัวอย่างประโยคนะ Can I close the window Can I close the window หรือว่า Can I open the door Can I open the door ถ้าเป็นประโยคลักษณะนี้ในเมื่อเราเป็นคนที่จะลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างหรือปิดประตูด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องใส่คำว่า please ค่ะ เพราะเขาอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเลย ที่การที่ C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  เป็นประโยคคำถามเหมือนกันแต่คราวนี้เราจะขอให้เขาเป็นคนทำให้กับเรา แน่นอนต้องเพิ่มดีกรีความสุภาพขึ้นไป โดยใช้คำเหล่านี้ค่ะ can could would Can you close the window please Could you close the window please หรือว่า Would you close the window please คุณพี่คะรบกวนปิดหน้าต่างตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณค่ะ ตัวอย่างต่อไป Can you open the door please Could you open the door please หรือว่า Would you open the door please พี่คะมือไม่ว่างเลยอ่ะ รบกวนเปิดประตูให้หน่อยจะได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าจะเชิญให้เขานั่งลงแบบสุภาพเนี่ย ตกลงพูดประโยคแบบไหนคำว่า sit down feel จะประมาณนี้ นั่งค่ะ นั่ง นั่งค่ะ แต่คำว่า have a seat มันจะ feel ประมาณว่าเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งก่อนเลยนะคะ คุณพี่คะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ เห็นไหมไม่เหมือนกันเลย แล้วก็สุภาพมากกว่าตั้งเยอะแน่ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ค่ะ บาย.